เป็นใช้ค่ะวันนี้
ครับผมก็วันนี้รู้สึกดีใจแล้วก็เป็นเกียรติมากๆครับที่ได้มาร่วมงาน Mchoice ปี สองพันยี่สิบห้า ครับ ก็ดีใจมากๆครับ
ปีที่เท่าไหร่ที่บินมาเนี่ยรู้สึกมาหลายหลายปีแล้วเหมือนกันหลายครั้งแล้วเหมือนกันเนาะ
เหมือนปีที่แล้วคิวจะไม่ได้ก็เลยไม่ได้มามั้งครับ
อ่าฮะ
แต่ว่าปีนี้คิวว่างแล้วก็เลย
ค่ะ
match กันพอดีได้มา
ปีนี้จะมีความพิเศษอะไรไหมฮะสำหรับ
เออโชว์บนเวที
เวทีนั่นเรื่องนี้เลย
อุ้ยผมจะ spoil หรือเปล่าให้พี่รอดูดีก่ว่า
อา
ให้รอดูเพราะว่าวันนี้ว่าไม่ได้เตรียมมาแค่ชุดเดียว
อืม
มีอีก
โอ้โห นี่ทุกคนรอรุ้นเลยนะถ้าบินถ้าบินพูดเลย
<laughs> ครับ ก็เดี๋ยวรอดูครับ เพราะว่าจริงๆ comeback
อืม
เดี๋ยวจะ comeback
อืมแสดงว่าต้องมีโชว์เด็ดๆแน่เลยวันนี้
แน่นอนครับ
อ่า
รอติดตามครับ
เหนือความคาดหมายไหมคะโชว์
วันนี้เหนือความคาดหมายมาก เพราะว่าไม่ได้ไม่ได้โชว์แบบนี้มานานแล้ว
อืม
ต้องจับตา
ไม่ได้โชว์มา
จับตาเลย จับสองข้างอย่างเงี้ย
ซิกแพคยังได้เหมือนเดิมไหมโชว์วันนี้
ว้าย
อ่า
อ๋อ
เลยเหรอ
เรื่องเลย
เลยเหรอ
เออ
ก็ยังพอมีอยู่บ้าง
อ่า
ใช่ จากไข่ต้มมือละสิบฟองพี่ให้มันเหลืออยู่บ้างหน่อย
เออ แต่รูปที่ลงลงไปล่าสุดนี้ก็โอ้โหเป็นกระแสเหมือนกันกระแสเรียกกระแสกลับเรียกเรตติ้งกลับมาอีกแล้วนะมี reference โชว์ด้วย
โอ้โห มี ref ด้วยอ่ะมี ref โอ้สุดยอดครับก็เนื่องจากในเรื่องไม่ค่อยมีซีนให้เราได้โชว์ เราก็เลยขออนุญาตแบบโชว์เองหน่อย ได้ครับ
หลายคนบอกว่าจะได้เห็นร่างทองของวินนานๆทีปีละครั้งรู้สึกยังไงบ้าง
ปีละครั้งพอแล้ว เพราะว่ามันมันใช้ความพยายามเยอะไงกว่ามันจะปั้นอะไรอย่างเงี้ย มันก็ต้องขอเวลาใช่แหละเทมครับต้องแบบนานๆทีดู
มันคือ rare item เนาะ
นานไง
ใช่
บ่อยๆเพราะว่าพยายามเลยนะ
ครับมันก็มีช่วงที่เกียดบ้างบางช่วงมันก็อาจจะไม่ได้ firm เหมือนในรูป
เรา maintain ยังไงดีวินในการดูแลหุ่นไว้ให้ได้ดีอย่างเงี้ย
<laughs> ครับ เอ่อการกินเพราะวินวินจะพยายามแบบคุมครับ อย่างที่เคยบอกว่าแบบถ้าวันหนึ่งกินเยอะอีกวันหนึ่งวินจะแบบกินน้อยมากๆอะไรอย่างเงี้ยครับทำ fasting แล้วกินแบบแค่มื้อเดียวอะไรอย่างเงี้ยพี่
อ่ะทุกวันนี้เราพอใจไหมคะพี่วิน
กับกับความหุ่น
พอใจกับ
จริงๆแอบรู้สึกว่าอยากให้ใหญ่กว่านี้นิดนึงใช่จริงๆในรูปนั้นน่ะคือประมาณปีที่แล้วแล้วครับแล้วก็เลยรู้สึก
โอ้ อืม
อ๋อ
ว่าอยากจะกลับไปให้เท่าของรูปนั้น
คือคือคือตอนนี้ยังไม่ได้เท่านั้น
ยังไม่เท่าใช่
เออ
ตอนนั้นคือใหญ่กว่านี้
เออก็เลยพยายามอยู่ตอนนี้
อะไรนะ
ตอนนี้ก็เลยพยายามอยู่
ใช่ตอนนี้พยายามอยู่ให้กลับไปเท่านั้น
ถามวินหน่อยดีกว่าเราเคยหนักที่สุดประมาณกี่โล
หนักที่สุดประมาณ แปดสิบ ครับ แต่ว่าตั้งแต่ก่อนเล่นคั่นกูแล้วนะ
อ๋อ
แล้วหลังจากที่เล่นคั่นกูก็คือลดลงมาเหลือ เจ็ดสิบ แล้วก็ทรงๆลงมานี้ตลอด
แล้วร่างทองปีที่แล้วกี่โลนะที่เราได้เห็น
ประมาณนี้เลยครับ เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ดใช่
แล้วทุกวันนี้เราเริ่มยังหมายถึงว่าเริ่มเริ่มกลับมาฟิตอยากได้เริ่มร่าง
เริ่มแล้วก็พยายามกลับมาแต่ว่ายังไม่ได้แบบเข้มข้นเท่าปีที่แล้ว เดี๋ยวจะกลับมาครับกลับมา
กลับมาแล้วพร้อมอีก
พร้อมอีกแน่นอน
พร้อมโชว์อีกหนึ่งโชว์
เพราะว่าจะเปิดกล้องอีกเรื่องหนึ่งไง
อา
ก่อนหน้านี้เราก็แบ่บเตรียมตัว เอ้ยใกล้จะเปิดแล้วเล่นเล่นหนักปุ๊บ
อ่า อ่า
อ้าวเลื่อน
อ่า
อ้าว
อ๋อกินต่อ
ทีนี้ก็เลยขี้เกียจเลยทีเนี้ย <laughs> อันนี้เขา confirm แล้วว่าจะเริ่มจริงๆ ก็เดี๋ยวกลับไปฟิตเต็มที่ครับ
อ่า อ่า ถ้าถ้าพูดถึงงานชิ้นต่อไปแต่คุณลุ้นอยู่ว่า
ครับ
line up ปีนี้ของ จี เอ็ม ที วี เราจะมีกี่เรื่อง
เออ
โอ้ผมก็ลุ้นเหมือนกันนะ
อ่าจริงเหรอยังไม่รู้
ว่าจะมีผมหรือเปล่า
อ้าว <laughs> อีกไม่กี่วันก็จะเปิด line up ของปีหน้าของปีต่อไปแล้วนะ
เออ ครับผม รอติดตามครับรอติดตามครับ
อืม
อยู่ใน plan เหมือนกันก็จริงๆก็คุยคุยอะไรหลายอย่างเหมือนกันกับค่ายครับ
อืม
น้องวินที่ถามกระแส Enigma หลายๆคน
เออใช่
ครับ
ชื่นชมแล้วก็ชื่นชอบผลงานเรื่องนี้มาก
ชม
เออ
โอ้ขอบคุณมากครับ ก็เป็นอีกหนึ่งหนึ่งเรื่องหนึ่งบทบาทที่เรารู้สึกว่าเต็มที่มากๆไม่ใช่แค่ตัวเรา แล้วก็แต่ว่าทีมงานเบื้องหลังทุกท่านก็คือเต็มที่กันมากๆ แล้วก็ดีใจที่ทุกพอมันออกมาแล้วทุกคนชื่นชอบครับ เพราะว่าจริงๆ process ของเรื่องนี้นานมาก
อืม
หลายปีมาก หลายเดือนกว่าจะเริ่มถ่ายอีก แล้วถ่ายก็นานมากๆเลยครับ แล้วหลังถ่ายก็คือ post production ก็นานเหมือนกัน เพราะมันมีกราฟิกมี ซี จี อะไรเยอะไงครับ ก็ดีใจที่ทุกคนทุกคนเห็นถึงแบบว่าไอ้พวก element กราฟิกต่างๆที่พยายามจะ
อ่า
insert เข้ามาในเรื่อง
หลายคนก็ชื่นชม challenge การแสดงของวินเหมือนกันในเรื่องนี้ที่แบบเอ้ยมันมันดูพัฒนาขึ้นมาเยอะมาก
ผมผมก็ดีใจมากเพราะว่ามันเป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ผมเต็มที่มากๆ แล้วเราก็รู้สึกว่าพอมันเป็นภาคสองแล้วมันทำให้เราเข้าถึงตัวละครได้ดีกว่าเดิมอะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม
พอมันแมสแล้วคนหวังเป็นภาคสาม
มันสมการรอคอยไหมคะพี่วิน
อะไรนะ
เราหวังหวังหวังจะมี
คนหวังซีซั่นสาม
ต้องรอติดตามครับรอติดตาม
Enigma สามต่อไป
ดูแววตา
ถ้าทุกคนชอบก็อาจจะมีก็ได้
อ่
เออ
เออต้องรอติดตาม
า
เอออีกอันนึงก็คือเป็นรูปที่เป็นไวรัลก็คือปก Netflix ที่เป็นรูปของวินแล้วเขาบอกว่าหล่อมาก
ครับ โหขอบคุณครับ
เออ
ขอบคุณครับ
แล้วหลาย
ตอบอะไรเดีย
อ่า
ไม่ไม่หมายถึงว่าเขาชื่นชอบว่าเออวินแบบ อยู่ไหนทำไมเขาไม่เคยเจอ เพราะว่าหลายๆไม่ไม่ไม่เพราะว่า
อ่ะอย่างนี้เลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
หลายๆคนเขาอาจจะแบบว่า ไม่ได้เข้ามาในสายวาย
อ่าครับ ก็ก็ดีใจที่ทุกคนชื่นชอบแล้วก็เออผมว่ามันเป็นอีกภาพหนึ่งที่เราโตขึ้นด้วยแหละ ถ้าเทียบกับตอนสมัยแบบเรื่องแรก ๆ อะไรอย่างเงี้ยตั้งแต่ Together the Series พอมาเทียบกันก็รู้สึกว่าเออเราก็โตขึ้นเยอะเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เดี๋ยวนะ
มันก็เลยอาจจะทำให้แบบ baby fat เล็กลงน้อยลงอะไรอย่างเงี้ยครับเข้าที่มาก
มันดีใจไหมที่เรารู้สึกว่าเป็นแบบมีฐานแฟนคลับในวงกว้างมากขึ้น
ครับก็ดีใจจริง ๆ เป็นแบบอีกหนึ่งโอกาสที่ทำให้รู้สึกว่าเราแบบขยายฐานเหมือนกัน เพราะว่าก่อนหน้านี้ก็อาจจะเป็นแบบซีรีส์วายแต่ว่าตอนนี้ก็มีแบบหลาย
อ่ะ
ๆ คนที่ไม่ได้ไม่ได้ดูซีรีส์วายแต่ว่าเข้ามาติดตามแล้วก็ชื่นชอบกันครับขอบคุณครับ
ก็คืออะไร
ก็รอติดตาม ถ้าเกิดว่ากระแสดีอาจจะมีภาคสามก็ได้
อันน่ะ
อืมอ่า
อันนี้ไม่ spoil เนาะ
ไม่ spoil
ไม่ได้ spoil
เออ
ผมเคย spoil เหรอครับ
อ่
เออ
แต่มาแน่
า
<laughs>
มาแน่
อ่ะเราคิดยังไงบ้างกับคำว่าหล่อเหมือนแวมไพร์หล่ออมตะ
เออ
หล่ออมตะเลยเหรอ
เอออมตะเขายกให้เราเลย
โห
เออ
ก็ยอมรับอะเนาะ
พี่เขาขำแล้วเนี่ยพี่เขาขำแล้ว ถ้าเป็นอย่างนั้นได้ก็ดีครับ ก็น้อมรับครับ
เออ
ได้
รอแบบไม่มีอยู่จริง
แล้วอย่างนี้น้องชายมาแบบว่าขอเทคนิคความหล่อจากเรา
ขอเทคนิคความหล่อจากเราบ้างไหมเหรอเราก็พยายามแนะนำ
เออ
ยังเพิ่งเริ่มถ่ายทำปีนี้ไม่
แบบว่าเออดูแลผิวยังไงอะไรอย่างเงี้ยทำยังไงให้แบบ
ยังไม่ได้ดู
in shape อยู่ตลอด
ถ่ายสองปีแล้ว
แล้วเรื่องงานเรื่องอะไรเขามาขอความปรึกษาบ้าง
เออ
ปรึกษาปรึกษาจริงๆเขาก็แบบคือเจอกันเกือบทุกอาทิตย์อยู่แล้วครับเพราะว่าแบบที่บ้านอะไรอย่างเงี้ยจะกินข้าวทุกอาทิตย์อยู่แล้ว ก็มีโอกาสก็ได้คุยกันหรือบางทีน้องเขามีอะไรน้องเขาก็จะแบบไลน์มาถาม
เขาก็สนุก enjoy เนาะกับการกับการ
จะถามเรื่องงานนี่ของปีนี้
ใช่เขา enjoy ครับ ก็ก็ก็ดีใจที่อย่างน้อยเราพอมีประสบการณ์ที่จะบอกอะไรน้องเราได้
อาวินหลังจาก Enigma จบแล้วไปไปในปีนี้เราจะมีโปรเจกต์อะไรให้เห็นอีกสำหรับของวิน
ปีนี้ใช่ไหมครับ
ใช่ปีนี้ปีนี้เลย
ถ้าปีนี้เลยเนี่ยผมบอกเลยว่าไม่มี
อ่า
ก็
ก็ก็ก็เพราะว่าไปไปถ่ายสักอะไรอยู่
<laughs> กำลังจะเปิด ใช่ Scarlet ใช่ เพราะว่า period มันนานมาก
อืม
แล้วก็พอด้วยความที่เรื่องราวมันเป็นแบบว่าประวัติศาสตร์
อืม
ย้อนยุคไงครับแปลว่า location ต่างๆ มันก็ค่อนข้างแบบ ไม่ได้อยู่ในกรุงเทพแน่นอนหลายๆ
อ่า
location ก็จะอยู่ต่างจังหวัดอะไรอย่างเงี้ยครับมันก็เลยใช้
อ่า
process ในการถ่ายค่อนข้างนาน
ใกล้ปลายปีแล้วซูรีจะมีโปรเจกต์อะไรออกมาไหมฮะ
อะไรนะครับ
ใกล้ปลายปีแล้วซูรีจะมีโปรโมชั่นอะไรออกมาอีกไหมฮะ
ถ้าถามสุรีเนี่ยผมพร้อมเลยเพราะว่า
อ่าอ่า
<laughs>
ไอ้คือเอาปลายปีแล้วเราจะมีอะไร
เดี๋ยวเราเนี่ยเราจะไปเปิดที่หาดใหญ่
อ่า
ใช่ ซึ่งผมแอบบอกเลยว่าผมจะไปด้วย
รถไก่ทอดเหรอ
ตอนนี้คนพลาดยัง
รถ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 อะไร
รสอะไรผมอยากให้ทุกคนลองเดาว่ามันจะออกมาเป็นรสอะไร
อ่า
คิดว่าอะไร
อ่า
รถดังเงือก
ไก่ทอดเท่านั้น
ไก่ทอดหาดใหญ่
อาจจะเป็นนางเงือกหรือเปล่า
อ่ารอติดตามรอติดตาม เพราะว่าผมว่าค่อนข้างเซอร์ไพรส์แล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นมันเป็นอะไรที่ท้าทายเหมือนกันเพราะว่าภาคใต้เนี่ยอยู่ไกลที่สุดจากกรุงเทพอะไรเงี้ยมันทำให้แบบระบบโลจิสติกของเราค่อนข้าง
เออ เออ
challenging แล้วก็ค่อนข้างยากเหมือนกัน
อ่า
ครับ
เอาไปเสิร์ฟให้ถึงที่เลย
ถึงที่เลยครับ ก็ตามที่เคยแบบเรียนเอาไว้ว่าอยากจะไปให้ครบสี่ภาคให้ได้ภายในปีนี้
อืม
ให้ทั่วประเทศไทยให้ทุกคนได้ลองทาน ครับ
โอเคขอบคุณครับ
ขอบคุณนะครับ